สวัสดีครับพ่อน้องตาลนกเขาชาแนลครับ วันนี้เอานกใหม่มาหัดนะครับ มาซ้อมกับอาจารย์โก้ครับอาจารย์โก้สวัสดีครับ
เดี๋ยวนกไม้มาสองตัวครับมาฝึกก่อน
อาจารย์โก้เอานกใหม่มาสองตัวนะครับได้ข่าวแว่วๆว่า
ยังไม่ตั้งชื่อ ยังไม่ตั้งชื่อ
ปล่อยไอ้เพชรไปแล้ว ปล่อยตัวเก่งไปซะแล้วตอนนี้ก็ฝึกนกใหม่นะครับ เอานกใหม่มาสามตัวครับมาฝึก อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งครับ แล้วก็ตรงนี้ตัวหนึ่งไหนล่ะมาโก้
เอาไปอยู่แล้วไง
ตัวนี้ตัวหนึ่ง
ไม่ได้เอาแว่นมาด้วย
แล้วก็ ต้นนี้ตัวหนึ่งครับแต่นกเข้าต้นนี้แล้วนะครับ ของใหม่ทั้งสามเลยนะครับ
โอ้ยนั่นเล่น โอ้ ลาดไปแล้วกู
ของใหม่สามตัวเลยนะครับ นกป่าก็พอมีครับแต่เหนียวครับ ตรงนี้เป็นที่ฝึกนกเลยครับเหนียว ตรงนี้ตัวหนึ่งเห็นนกป่าบินเข้าไปแล้วครับเมื่อกี้นี่ รอติดตามผลงานนะครับ ว่าตัวไหนจะทำได้ ตัวนี้ของผมครับตัวนี้ น้องบัวทองครับ เจ้าบัวหิมะครับตัวนี้ ครั้งแรกเข้าพะเนียดขึ้นต้นไม้ เล่นครับ ติดแล้ว เฮ้ยเสียงติดแล้วพะเนียดลั่นเมื่อกี้นี่ เสียงพะเนียดลั่นไหม
นะ
เฮ้ย ยัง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 
เงียบไปมันเรียกไอ้เหี้ย ลองให้มันเรียกกันก็ดีหรอก
ยังยังครับนี่ครับถามความรู้สึกเจ้าของเขาเจ้าบัวหิมะครับ
โวยวายแล้วเนี่ย
น้องเจ้าบัวทองแท้ๆเลยครับตัวนี้ เจ้าของเริ่มโวยวายแล้วครับเห็นนกเล่น <laughs>
นกไม่ได้เข้าเนี่ย
พลาดไปแล้ว นะครับ เรียกใหญ่เลยครับ แต่นกเข้าผมคงจะไปไล่ออกครับเจ้าบัวหิมะ
รักนะเจ้าของวะ
ยัง ยังไม่ให้ได้เฉลยเดี๋ยวเจ้าของเขาจะเสียดายครับ นกเข้าผมคงจะวิ่งไปไล่ นี่ครั้งแรกเลยครับ รอติดตามนะครับ
การมันดี
เหยียบแล้วครับนกอาจารย์โกะ นักปั้นมือทองครับคนนี้ รับ ปั้นนกครับ ทุกสายพันธุ์ อันนี้
ต้องดีมีแบ่งปันครับ
ของดีมีแบ่งปันนะครับตัวนี้ก็แบ่งอีกนะครับ
ต้องตัวเลยอ่ะ ตัวโดนไม่มีผลงาน
ตัวนู้น ก็แบ่งแต่
รอติดตามผลงานไปเรื่อยๆ
เราติดตามผลงานนะครับเป็นนกใหม่อยู่ครับทั้งคู่ แต่ว่าตัวนี้ติดแล้วครับ ตัวนี้
นี่พี่เราได้สี่แต้มเลยนะ
นกเข้าปุ๊บติดเลยครับ
ถูกไหมเลิกที่ไหนหรอรีบไปถ่ายคลิปดิ
นะ
ถ่ายคลิปไปหน่อยดิ จะดำอยู่แล้วตัวเนี้ย
ตัวนี้ทักได้นะครับ ติดแล้วครับไม่ได้โม้ นะครับซูมไม่เห็นนะครับ เข้าตัวแรกติดเลยครับ
นกมันยังไม่ค่อยนิ่งนกใหม่
แต่ยังไม่นิ่งครับนกต่อนี่ครับลงมาแล้วครับ ลงมาแล้วครับ นี่นะครับ นี่ฝึกออกครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครั้งที่สามที่สี่ครั้งที่สี่แล้ว
ครั้งที่สี่ครับ
ออกตอนเย็นไม่ได้ออกไม่ได้ออกยาว
ครั้งที่สี่ก็เก็บเฉลยแล้วครับ
เก็บเย็นเย็นละแต้มละแต้ม
ตัวผู้มั้งอย่าบอกว่าเป็นสามกุกนะตัวนี้
อุ้ยเป็นครูอ้างที่นี่มีครูอ้างด้วย
เนี่ย มาฝึกนกหมายคูอ่างนะครับเนี่ย โอ้โห คามหมอ นกดงนี้สวยๆนะโก
ตัวมันเล็กๆตัวมันเล็กๆ
ฮะ ตัวมันเล็กกว่านกต่อนกต่อนี่ลูกผสมนะครับ ทักได้ครับกำแพงแสนอยู่ใกล้ๆครับวิ่งมาเองได้เลย
ยังไม่ค่อยนิ่ง
ยังไม่ค่อยนิ่ง
ยังไม่ถึงเจ้าเพชร
จะเพชรไปซะแล้ว
เนี่ยแทนเจ้าเพชร
ตัวนี้จะนโก้บอกจะปั้นแทนเจ้าเพชรนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะไปถึงขนาดไหน
ไปครึ่งก็พอแล้ว
นกหัวเรียนบาทหัวกลมๆอันนี้นกหน้าแหลม
ไป ไปได้ครึ่งเพชรก็พอแล้ว
<laughs> เอ้าไอ้บัวหิมะไม่เห็นหยุดซะแล้ว
แล้วมันยังไม่ทนหรอกนกไม่สมบูรณ์ ตัวคนตัวมันร่วงอยู่ ตายนกก็ติดด้วยมั้ง สำคัญไหมวะ
เงียบเลยก็ขันขันขึ้นนู่นขันในกอไผ่น่ะ
ไหน
นกป่า
เดี๋ยวขึ้นมากาแฟดิ
ฮะ
หักผมแก้ไปโน่นหนึ่งเบา เดี๋ยว
ไม่รู้เสียงนกเสียงรถเลยวิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลดซะแล้ว
โอ้ตัวจี๊ด
ฮะ หัวก็น้อยเดียวแต่แข้งใหญ่เบ้อเลย เนี่ยดูแข้งมันดิเด้อ โอ้ แข้งไม่แตกเว้ย เอาเล่นไหม แย่ใกล้ๆแย่แย่แล้วดึงออก ออก มันน่าจะฟูนะ ไอ้ตัวนั้นมันยังฟูเลย เอาไหม
ของข้า
ไม่เอา นกใหม่ครับ
ยังไม่เคยเจอคนเยอะ เอาเอาเล่นกระจกเถอะ
ฟู เอาแล้ว นะครับ
นกเราเล่นกระจกเคย
เสียงนิดเดียวเอง เสียงไม่เหมือนลูกเพาะนะครับนกตัวนี้ นี่
ก็ยังโคตรสวย
สร้อยเป็นเส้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 นไม่ใช่ว่าสร้อยกลมๆนะสร้อยเส้นเส้นเส้น
นกในอุดมคติครับตัวนี้เล็งมาเน้นมาเลย ไอ้เป็นตัวรอง
<laughs> ธรรมดาแล้วคนได้นกเก่งอ่ะ คอนแรกขันครับอันนี้คอนที่สองครับ ดูว่าน้องบัวทองเจ้าจะขันไหมครับเจ้าบัวหิมะครับ นี่คอนที่สองนะครับ จะคอยดูกันครับว่าจะขันไม่ขัน ครับตอนเช้าพาน้องออกฝึกครับ พาน้องบัวทองออกฝึกครับตอนเช้า ตอนบ่ายครับผมพาบัวทองออกมาซ้อมครับนกป่าเข้าแล้วครับข้างบนนะผม นกป่าอยู่เทิงครับ เบิ่งบัวทองเฮ็ดได้ปะครับ อ่าบัวทองเรียกลูกลูก นะครับบัวทองอยู่เสาอยู่สายล่างนะครับนกป่าอยู่สายบนครับ ตอนเช้าพาน้องเพิ่นออกฝึกครับ อ่าบัวทองเรียกแล้วครับ ก้มหัวเรียกแล้วครับ ลงแล้วเยียบ อุ้ย เกียบครับใกล้แล้วครับ นิดนะครับจะซูมอีกครับซูมอีกซูมอีก เอาครับคูแล้วครับนกปลาคูครับ ตัวนี้เสียงดีครับ เออโดดบ่โดด โดด นิดเดียวครับนิดเดียว ปึ๊บ อีกวันนั้นครับเดี๋ยวได้น้องบัวทองเดี๋ยวออกมา วาดลวดลายครับ ตอนนี้ชม พี่ออกไปก่อนครับ โดด โอ้ยติดแล้วครับติดพะเนียดแล้วครับเสือครับเสือ เอา เอ้ยคือถอยออกล่ะ บัวทองจะอัดอะไรบัวทอง แดดฮ้อนครับไม่ได้เอากล้องขึ้นครับ โดด อ้าวแนมคอนแล้วหนึ่งสอง ปึ๊ด หนึ่งสองปึ๊ด อ้าวปึ๊ดไหม โดด โดด เร็วโดดครับโดดหนึ่งสองโดด โดด โดดนิดเดียว อ้าวคนเห็นหยังก็บ่โดดล่ะคนเปิดประตูบ่ โอ้